ปลูกมันนะครับ ปลูกมัน สบายขนาดเด้อ เดี๋ยวปลูกมันมีฮอดฮ่มให้ พุ้นนั่งอยู่เทิงรถพุ้น เสียบจับ เสียบจับ เสียบจับพุ้นนะ คนขับกับเด็กน้อยขับบัดทีนี้ อันนี้ก็สองแสบกับพุ้นนะ ได้ยินเสียงเขาย่างต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไปพุ้น พุ้นนะ โอ้ยเนาะ เกษตรกรยุคใหม่ เอาเถอะ <laughs> เปลี่ยนแค่วิธีการ แต่ไม่ได้เปลี่ยนวัตถุประสงค์นะครับนะ ไม่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนแค่วิธีการปลูกนะครับนะ แต่ไม่ได้เปลี่ยนแนวความคิดนะครับว่า ตรงนี้จะปลูกอะไรที่มันจะเพิ่มรายได้ให้เข้ามาเพิ่มเติมนะครับนะ ปลูกมัน ปลูกอ้อย ปลูกมัน ปลูกอ้อยนะครับนะ อ่ะ ก็แล้วแต่ นี่แหละชีวิตคนเรานะครับ ชาวบ้านนะ มันจ๊อบแจ๊บ จ๊อบแจ๊บ จ๊อบแจ๊บไป นั่งเหมือนมีฮอดฮ่มใหม่เด้อ เดี๋ยวบ่ได้ โอ้ นั่งเทิงรถเสียบเอา เสียบเอา ตัดมัน คักขนาด นะ ไอ้นี่ พวกนี้กลับมาแล้ว ไหนล่ะ นี่กลับมาแล้ว นี่กลับมาแล้วนี่ กลับมาแล้ว ดมสุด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 อยู่นะ นี่หยัง เยี่ยวซะเนาะ ดมคักไปนั่นน่ะ พุ้น อันนั้นก็อยู่โน่นนะครับนะ ปลูกมันเมื่อกี้เนี่ย เห็นแต่หลังคาไว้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 อยู่นะ เนี่ยนะครับนะ อาชีพของเขาก็ทำนาปลูกมันนะครับนะ จริงๆ ถ้าเป็นผมเนี่ยนะครับนะ ผมก็จะหาต้นไม้มาปลูกตามคันนานะครับนะ ให้มันเต็มเลยนะครับนะ แต่เขาบอกว่าถ้าปลูกต้นไม้เยอะมันจะหงำนา หงำอ้อย หงำมันนะครับ โอ้ ไม่ใช่หรอกนะครับนะ เป็นความคิดที่ผิดนะครับนะ ต้นนี้พอปลูกก็ไม่เห็นจะหงำอะไรเลยเนี่ย นะ ไปแล้วโน่น ตุลง ตุลง ตุลงไปแล้ว สบายแล้ว โอเค เอามาให้ดูเฉยๆ นะครับ ว่าวิถีชาวบ้านเขาเป็นยังไงนะครับนะ สวัสดีครับ